Good morning สวัสดีค่ะทุกคน เป็นไงบ้างคะกราฟเป็นอย่างที่คาดการณ์เลยเนาะกราฟบินนะคะกราฟบินสนั่นหวั่นไหวเลยนะคะ ไปที่เท่าไหร่อะโอ้17,000จุดเลยนะคะ แต่ยังไม่ถึง TP ที่วัดไว้เนาะอืม TP ที่วัดไว้สี่เอ่อสองห้า เอ้ยห้าสอง <laughs> โอ้กราฟขึ้นเยอะโค้ชนี่ ตื่นเต้นนะคะ ห้าสองห้าเจ็ดอ่า5310นะก็ยังไปไม่ถึงนะคะ ก็ กราฟก็ไปตามที่เราคาดการไว้นะคะแต่ follow buy เนาะอย่างที่บอกนะคะ ก็คือ follow buy นั่นเองนะแต่ว่ากราฟลงไม่ถึงราคาที่โค้ชตั้งไว้เลยนะลงนิดเดียว <coughs> ลงมาแค่อ่าแปดสิบเองเนาะ แปดสิบนะโซนแปดสิบนะคะยังไม่ถึงหกสิบห้านะคะตอนแรกก็คิดว่าน่าจะลงมาถึงหกสิบห้าเนาะหกสิบห้าแต่ว่ามายก low ที่แปดสิบ โซนแปดสิบนะคะแล้วก็ breakout 5,111 12ไปได้ก็ต้องไปถึงนู่น TP ที่ว่าไว้นะคะเห็นไหมคะ TP ที่โค้ชมองไว้ TP ที่สองอ่า เสร็จปุ๊บนะคะ ก็เดี๋ยวทำโครงสร้าง นะทำโครงสร้างตรงนี้นะคะอาจจะต้องรอตั้งรับ buy นะ buy กันที่ราคาไหนเสร็จแล้วก็จะไปที่ TP ที่สามนะคะก็คือห้าสอง เก้าสองห้าสามหนึ่งสามห้าสามสามห้าอะไรตรงนี้นะคะอ่าเดี๋ยวไปดูกันแบบละเอียดละเอียดที่นี่เนาะ ราคาตั้งรับนะคะที่โค้ชมองไว้ ก็มีโอกาสที่จะ buy โซนที่หนึ่งนะคะห้าสองสามศูนย์ห้าสองสองหก ห้าสองสองสี่หรือว่าห้าสองสองหนึ่งนะคะถ้ากราฟมีโอกาสมาโซนนี้นะคะก็จะเป็น buy โซนที่หนึ่งนะคะอ่าถ้าเกิดว่ากราฟเบรกรุนแรงเบรกเปรี้ยงเทลงมาก็ต้องมาตั้งรับ buy โซนที่สองกันนะคะก็คือห้าสองศูนย์แปดศูนย์สี่แล้วก็ห้าสองศูนย์ศูนย์นะคะก็ต้องมาตั้งรับกันโซนนี้นะคะอ่าโซนโซนที่สองนะคะถ้าเบรกโซนที่สองได้อีกมีแรงเยอะอืมกราฟบอกฉันมีแรงเยอะฉันอยากจะลงเยอะๆเพื่อที่จะไปให้ไกลกว่าเดิมอีกอะก็จะต้องลงมาที่ห้าหนึ่งเก้าหนึ่ง อ่าห้าหนึ่งแปดเจ็ดหรือว่าห้าหนึ่งแปดสองนั่นเองนะคะแต่เป้าหมายก็นู่นแหละอืมเป้าหมายอยู่ที่ อ่าห้าสองแปดหนึ่งห้าสอง เก้าสองห้าสามศูนย์สามแล้วก็ไกลกว่านั้นนะไกลกว่านั้น ไกลกว่านั้นด้วยเหตุอันใด ไกลกว่านั้นด้วยเหตุอันนี้ นะคะ ก็ถ้ากราฟเบรก5315ไปได้นะคะ กราฟก็จะไปนู่นเลย5447นะคะ5485แล้วก็5527นะคะก็5,500นี่มีโอกาสนะมีโอกาสไปถึง5,400 5,500มีโอกาสไปถึงนะคะแต่รอดูโครงสร้างตรงนี้ก่อนว่าอย่างไง ถ้าเขาเบรกลงมาก็อย่างที่บอกนะคะว่าเขาก็มีโอกาสที่จะมา take นะมา take trend line นะคะมา take trend line แต่ถ้าเขาบอกไม่มา take หรอก trend line ฉันต้องการ breakout ที่จะไป5,500เขาก็จะทำโครงสร้าง breakout ขึ้นไปเลยนะคะทำโครงสร้าง breakout ขึ้นไปเลยนะคะสำหรับโค้ช follow buy เนาะ follow buy แต่ว่าจะรอ buy มีอยู่ไม่สองสามโซนที่ให้ดูเมื่อกี้ค่ะสองสามโซนที่ให้ดูเมื่อกี้ รอ buy นะคะโซนที่หนึ่งโซนที่หนึ่งก็คือโซนเนี้ยโซน but now เลยนะคะ5230 226 224 221อะไรเงี้ยอันเนี้ยโซนที่หนึ่งนะคะ เป็นโซนที่ค่อนข้างจะหวือหวานิดหนึ่งนะคะ เราไม่รู้ว่าเขาอยากทำอะไรนะคะ ถ้าเขาอาจจะทำเป็นแบบ expanding หรืออาจจะทำเป็น semi ก็ได้นะคะ ถ้าเขาจะทำเป็น symmetrical triangle แล้วก็น่าสนใจนะคะ เออมีโอกาสที่จะเป็นนะ เอาระยะใกล้ก่อน อ่ะอย่างเงี้ย ดูดิเขาก็มีโอกาสที่จะเป็นถ้าเขาเบรกเลยอ่ะ ถ้าเขาเบรกเลยก็เขาก็จะไม่ลงลึกแล้วอะนะ แต่ก็เผื่อราคาไว้ กลัวว่าเขาจะดิดลงมาแล้วเราแบบสูงไป buy สูงไปอย่างเงี้ยก็ลำบากนะ ลำบากแก้พอร์ตอีกใช่ไหมคะ แต่ก็นะโซนที่หนึ่งนะคะ ก็ลงมาโซนนี้ แต่ถ้าใครคิดว่าโอ้ margin ฉันไหวลากได้อ่ะลองดูนะคะ นี่ก็4-5 พันจุดอยู่นะ แต่ถ้ามาแค่นี้ก็พันกว่าจุดก็น่าจะแก้ไขสถานการณ์ได้ สำหรับโค้ชมองขึ้นนะคะ เพราะว่ากราฟจะไปนู่นแหละ5,300ถึง5,500จะไปตรงนู้นเนาะโอเคสำหรับโค้ช follow buy เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่ากราฟยังคงเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวยังไง คืนนี้นะ <laughs> มาวิเคราะห์ร่วมกันเหมือนเดิมนะคะมีคืนนี้วิเคราะห์ร่วมกันเหมือนเดิมแล้วก็เทรดพร้อมกันเหมือนเดิมนะคะ ยินดีด้วยสำหรับคนที่คิดเหมือนกันนะคะ แล้วก็ follow buy ขึ้นมาตั้ง14,000 จุด โอ้โห พี่น้องเอ้ย นะคะใช่ไหมขึ้นมาตรงนี้14,000จุดเลยทีเดียวเนี่ย20,000จุดนะถ้าเอาจากจุดตรงนี้ ถ้าเอาจากจุดที่เขาลงไปล่าสุดที่5,04043นะคะก็20,000จุดนะ แต่ถ้าเอา low สุดท้ายนะที่77 73ตรงนี้ก็ ขึ้นไป17,000จุดแล้วนะคะ โอเคนะคะสำหรับโค้ชคิดว่าน่าจะขึ้นต่อนะน่าจะขึ้นต่อนะคะ มีโอกาสขึ้นต่อนะ เป้าหมายก็นู่นแหละ 5,500 5,300 5,500 5,300 5,500มาแน่นอน นะคะ โอเคเนาะก็สำหรับโครงสร้างนี้นะก็รอให้เขา break out แล้ว retake มาแล้วก็ขึ้นเลย นู่นอะ5,281 5,290 5,300มาแน่นอนนะคะ ถ้าเขาเบรกได้นะ แล้วก็เราต้องยอมที่จะ buy สูงนะ แต่ถ้าเขาเบรกไม่ได้เขา retake กลับมาโซน52 5230นะคะจริงๆเขามาถึงแล้วอะนะ5230 5226 5224 5221ก็ test buy โซนนี้ไปก่อนนะคะ โอเคนะคะ ก็ สำหรับโค้ช follow buy นะคะ ก็คลิปนี้ก็ฝากนะ ฝากมุมมองแนวคิดกันไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์กันด้วยนะคะ เพื่อเปิดการมองเห็นนะคะ ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะที่เข้ามาฟังนะคะ แล้วก็เอาไปปรับใช้ในการเทรดขอให้ได้กำไรทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ